ไพรสยอง โดยร้อยหนาม นำเสนอโดยสองยามตอนที่3ปราณที่คอยจ้องมองกระจกส่องหลังอยู่เป็นระยะเขาเห็นภาพที่สะท้อนในกระจกเป็นแต่เพียงเงาตะคุ่มยาวแต่เมื่อรถถอยหลังพุ่งเข้าไปใกล้ได้ระยะประกอบกับเสียงตะโกนก้องของอดุลที่ร้องเตือนออกมาเขาเห็นว่าจระเข้ที่มีขนาดใหญ่โตไม่ได้ต่างไปจากตัวที่อยู่เบื้องหน้า จึงหักพวงมาลัยรถเบี่ยงหลบออกทางด้านข้างอย่างกระทันหัน รถถลาพุ่งลงเนินไปอย่างเสียการควบคุมพุ่งไหลไปกระแทกต้นไม้ใหญ่จนหยุดนิ่งเครื่องยนต์ดับสนิทไฟหน้ารถดับวูบลงรอบบริเวณเปลี่ยนเป็นความมืดมิดเมื่อตั้งสติได้ปราณรีบร้องบอกเตือนเพื่อนทันควันอดุลเตรียมปืนพร้อมด้วยไฟฉายเร็ว ได้ยินเสียงของอดุลค้นหาสิ่งของดังอยู่ชั่วครู่จึงร้องออกมาอย่างร้อนรนได้แล้วได้แล้วสิ้นเสียงร้องตอบของอดุลเขาเปิดไฟฉายที่ถืออยู่ในมือส่องออกไปรอบบริเวณแต่ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ร่างใหญ่โตของมัจจุราชแห่งสายน้ำตัวที่ขวางทางอยู่ทางด้านหลังเมื่อครู่พุ่งร่างชนเข้าใส่ประตูทางด้านคนขับอย่างแรงจนกระจกแตกกระจายพุ่งเข้าใส่ร่างของปราณที่ไม่ทันระวังตัว ร่างของปราณผงะโยกเข้าด้านในของตัวรถตามสัญชาตญาณจึงรอดพ้นจากปากที่ใหญ่โตของอสูรกายสัตว์เลื้อยคลานที่พุ่งผ่านเข้ามาตรงช่องประตูด้านหน้าที่กระจกแตกละเอียดห่างจากร่างของเขาอย่างเฉียดฉิวไม่ถึงศอก จระเข้ตัวที่ปราณขับรถพุ่งชนในคราแรกบัดนี้มันติดตามมาจนถึงรถของพวกเขาที่จอดนิ่งสนิทสิ้นฤทธิ์เพราะกระแทกชนต้นไม้เมื่อมันเข้ามาใกล้ก็กระโจนร่างที่ใหญ่โตพุ่งเข้าใส่ทางด้านหน้าจนร่างครึ่งตัวของมันค้างคาอยู่บนกระโปรงรถส่ายส่วนหัวอ้าปากคำรามอย่างดุร้าย เฮ้ยอะไรกันวะมันจะดุร้ายเหี้ยมเกรียมขนาดนี้ อดุลสบถออกมาอย่างครั่นคร้ามหวั่นเกรงยังไม่ทันที่คนทั้งสองจะทันได้รับมือกับจระเข้ แขกที่ไม่ได้รับเชิญทั้งสองตัวประตูทางด้านข้างของอดุลก็เกิดเสียงดังตึงตังหนักแน่นจนประตูรถทางด้านข้างของเขาที่ถูกกระแทกจากทางด้านนอกเป็นรอยนูนยุบเข้ามาด้านในกระจกแตกกลายเกลื่อนกระจายซึ่งเป็นการกระทำจากจระเข้อีกตัวที่พุ่งเข้าชน บัดนี้ทั้งปราณและอดุลถูกล้อมเอาไว้ด้วยจระเข้ขนาดใหญ่3ตัวทั้งดุร้ายและอาฆาตซึ่งพฤติกรรมของพวกมันนับว่าผิดแผกไปจากสัญชาตญาณการหาอาหารของสัตว์ตามปกติ ทั้งปราณและอดุลต่างโยกร่างเบี่ยงกายเอนเข้ามาด้านในรถจนแผ่นหลังของทั้งคู่ปะทะชนกันต่างฝ่ายต่างระวังทางด้านหน้าของตนที่ปรากฏสัตว์เลื้อยคลานสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์จ้องเล่นงานอยู่ จระเข้ตัวที่จู่โจมทางด้านหน้ารถเวลานี้มันตะกายขึ้นมาสถิตอยู่บนกระโปรงรถได้สำเร็จค่อยๆย้ายร่างอันใหญ่โตของมันเข้ามาจนใกล้กระจกหน้าพลันใช้ปากอันใหญ่โตมาหือมากระแทกกระจกหน้าจนเป็นรอยร้าวและมีทีท่าว่าถ้าหากปากมาหือมาของมันกระแทกลงมาอีกไม่กี่ครั้งกระจกหน้ารถจะต้องแหลกละเอียดร่วงกราวและเมื่อถึงเวลานั้นเขาทั้งสองคนจะต้องโดนสัตว์ร้ายแห่งสายน้ำขย่ำอย่างแน่นอนเพราะเมื่อปราศจากกระจกหน้าเป็นเหมือนปราการป้องกันมันสามารถอ้าปากอันใหญ่โตที่มีแรงงับอันมหาศาลได้อย่างเต็มที่เต็มคำจระเข้ตัวใหญ่ยาว3 วาเศษตัวที่จ้องเล่นงานปราณอยู่ทางด้านข้างประตูฝั่งคนขับมันยังคงยื่นปากใหญ่ยาวศอกเศษเข้ามาภายในตัวรถมันใช้ส่วนหัวที่ใหญ่โตขยับฟาดปากไปมากระแทกร่างของปราณที่พยายามหลบเลี่ยงอย่างสุดกำลังจนไม่สามารถใช้ปืนลูกซองที่ถืออยู่ในมือได้ถนัดเวลานี้ปืนลูกซองยาวคล้ายเป็นเพียงท่อนเหล็กที่ใช้ป้องกันร่างและกระแทกส่วนหัวของจระเข้3 วาเพื่อไม่ให้มันจู่โจมได้ถนัดเพียงเท่านั้น ส่วนอดุลนั้นเขายังพะวักพะวงอยู่กับเจ้าอสุรกายสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์ที่กำลังพุ่งชนประตูด้านข้างอีกทั้งจระเข้อีกตัวที่กำลังเล่นงานกระจกหน้ารถจนเกิดรอยร้าวลามไปทั่วทั้งแผ่นจึงไม่สามารถจะปลีกตัวไปช่วยเหลือปราณที่กำลังทุลักทุเลอยู่ใกล้ๆแต่สัญชาตญาณของพรานที่ผ่านพงไพรผจญเหตุการณ์คับขันมานับครั้งไม่ถ้วนก็เรียกสติของเขาให้กลับคืนมาโดยเร็วและเมื่อกระจกหน้าลั่นเปรี้ยแตกกราวเกลื่อนด้วยแรงกระแทกจากส่วนหัวของจระเข้ยักษ์ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เขาส่งปลายลำกล้องปืนลูกซองพุ่งยัดเข้าไปในปากของมันที่อ้ากว้างเตรียมขบงับร่างของเขาอยู่ตรงหน้าพร้อมกับลั่นไกปลดปล่อยกระสุนออกไปทันที ตูม เสียงกระสุนปืนลูกซองเรมิงตัน870ดังคำรามกึกก้องกัมปนาทเพียงนัดเดียวส่วนหัวของเจ้าสัตว์เลื้อยคลานมัจจุราชแห่งสายน้ำผงะไปเล็กน้อยแต่เพียงชั่วครู่ส่วนหัวของมันก็ร่วงฟาดลงกับกระโปรงหน้ารถอย่างสิ้นฤทธิ์ด้วยอานุภาพจากแรงกระแทกของหัวกระสุนที่พุ่งเข้าทำลายจุดตายปลิดชีพนักล่าของมันสำเร็จ ปราณสะดุ้งเฮือกเมื่อได้ยินเสียงปืนคำรามก้องใกล้ๆหูปลุกกระตุ้นสัญชาตญาณพรานนักล่าของเขาขึ้นมาเช่นกันหนุ่มใหญ่สบโอกาสเหมาะจึงใช้มือข้างซ้ายจับที่กลางกระบอกปืนเพื่อยันปากของจระเข้ใหญ่3 วาศอกเอาไว้ส่วนมือขวากระชากลูกโม่.357 สมิธแอนด์เวสสันออกมากระชับอยู่ในมือและเมื่อสบโอกาสเหมาะจึงจ่อปลายลำกล้องไปที่ใต้คางของจระเข้ดุร้ายที่ยื่นส่วนหัวเข้ามาหมายขบกัดร่างของเขาให้แหลกเละ เปรี้ยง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  ปราณลั่นกระสุนรัวออกไปอย่างต่อเนื่องสี่นัดซ้อนๆส่วนหัวของเพชฌฆาตแห่งสายน้ำผงะวูบก่อนที่จะค่อยๆรูดตัวลงไปช้าๆร่วงไปนอนสิ้นฤทธิ์สิ้นลายอยู่ข้างรถ เหลืออีกตัวปราณหันมาส่งเสียงรัวกับอดุลอดุลพยักหน้ารับอย่างเข้าใจเพราะจระเข้ดุร้ายตัวนั้นอยู่ทางด้านของตนเองเขาจึงต้องลงมือเองจะถนัดกว่าปราณที่อยู่ฝั่งตรงข้ามพลางหันไปจ้องมองเพื่อหาโอกาสที่จะจัดการกับจระเข้ยักษ์ที่พุ่งร่างเข้ากระแทกประตูรถทางด้านข้างอยู่อย่างไม่ลดละ เขาค่อยๆยื่นปืนลูกซองในมือออกไปทีละน้อยเพื่อทดสอบดูปฏิกิริยาของมันเมื่อปืนลูกซองโผล่พ้นตัวรถออกมาครึ่งกระบอกจระเข้ร้ายเพชฌฆาตแห่งสายน้ำก็เป็นฝ่ายเปิดฉากจู่โจมก่อนอีกครั้งอย่างคุ้มคลั่งเมื่อเห็นวัตถุแปลกปลอมโผล่ออกมามันพุ่งกระโจนอ้าปากกว้างมหึมาเห็นฟันแข็งแกร่งเรียงรายงับเข้าที่กระบอกปืนจนอดุลอุทานออกมาดังลั่นอย่างตื่นตระหนกคาดไม่ถึงต่อความดุร้ายคลุ้มคลั่งของมัน แรงกระชากของอสุรกายดึกดำบรรพ์ทรงพลังมหาศาลสุดที่อดุลจะเหนี่ยวรั้งปืนคู่กายเอาไว้ได้เมื่อมันใช้ปากงับฉับลงที่กลางกระบอกปืนแล้วกระชากดึงแรงกระชากของมันแทบจะฉุดรั้งร่างของเขาให้หลุดร่วงออกไปจากตัวรถเขารีบคลายมือปล่อยปืนลูกซองเลมิงตัน870คู่กายที่ร่วมฟันฝ่าพยันตรายกับเขาอย่างเสียดายโอ้ยไอ้เข้เถื่อนมันคาบปืนของฉันไปแล้วเขาคร่ำครวญออกมาปากพร่ำรำพันแต่มือกลับกระชากดึงเจ้าปืนสั้นบาเรตต้า 92 FS ปืนพกสั้นแบบกึ่งอัตโนมัติออกมากระชับไว้ในมือจัดท่าทางเล็งศูนย์ปืนไปที่ส่วนหัวของเจ้าจระเข้คู่อาฆาต ที่เมื่อครู่มันฆ่าปืนลูกซองของเขาไปอย่างหน้าตาเฉยซึ่งเจ้าสัตว์ร้ายมฤตยูสายน้ำก็หาได้ครั่นคร้ำต่อร่างของมนุษย์ที่อยู่ในรถเหล็กมันหมุนร่างคว้างกลับมาพร้อมกับสะบัดส่วนหัวเหวี่ยงปืนลูกซองของอดุลที่คาบอยู่ในปากพุ่งเข้ามากระแทกตัวรถเสียงดังตึงสนั่นปืนที่เป็นโลหะบุบงอเป็นรูปตัวอยู่หมดโอกาสใช้งานได้อีกต่อไปนั่นยิ่งสร้างความเดือดดาลให้กับอดุลยิ่งขึ้น ไอ้จระเข้อัปรีทำแบบนี้มันหยามกันเกินไปแล้วตายซะเถอะมึง สิ้นเสียงแค่นคำรามปืนบาเรตต้าในมือก็จับศูนย์เล็งไปที่ร่างของจระเข้ยักษ์เขาเหนี่ยวไกปืนออกไปอย่างต่อเนื่อง5 นัดเสียงดังสนั่นลั่นไพรในขณะที่เจ้าสัตว์เลื้อยคลานสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์กำลังพุ่งร่างเข้ามาใกล้ตัวรถไม่ถึงวา กระสุนทั้ง5 นัดพุ่งเข้าเจาะที่ส่วนหัวของมันอย่างแม่นยำทั้งชุดร่างของมันชะงักกระตุกอยู่เล็กน้อยก่อนที่จะแน่นิ่งไปอย่างสิ้นลวดลาย จระเข้ป่านี่โคตรดุเลยวะไม่เคยพบเคยเห็นจระเข้ที่ไหนว่าขึ้นมาไล่งับคนบนบกแถมยังไล่ล่าไม่หยุดจนกว่าจะตายกันไปข้างฉันว่าจระเข้ในลุ่มน้ำอเมซอนยังไม่ได้ดุร้ายเท่าที่นี่แน่ อดุลกล่าวพลางระบายลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่อย่างโล่งใจเมื่อจัดการกับมฤตยูเลื้อยคลานทั้งสามตัวลงได้ นายเคยไปลุ่มน้ำอเมซอนหรือไงถึงได้รู้ว่าจระเข้ที่เจอเมื่อครู่ร้ายกว่าจระเข้ลุ่มน้ำอเมซอน ปราณถามดักคอออกมาในขณะที่กำลังใช้ปลายเสื้อแขนยาวที่ตนใส่อยู่ซับเลือดที่ไหลออกมาจากบาดแผลแตกที่หน้าผากอดุลเยิ้มเจือนๆออกมาพร้อมกับกล่าวแก้เก้อว่า แหมฉันก็พูดเปรียบเปรยไปอย่างนั้นแหละไม่เคยเหยียบไปล็อกอยู่ถึงอเมริกาใต้แต่ฉันก็เคยใฝ่ฝันเอาไว้นะว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องมีโอกาสไปล่าสิงโตสักครั้งเพื่อเป็นเกียรติประวัติต่อชีวิตพรานไพร <laughs> เชิญนายไปคนเดียวเหอะปราณกระแทกเสียงออกมาอดุลยิ้มอย่างคนอารมณ์ดีแม้จะสูญเสียปืนคู่มือและผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาเมื่อครู่ก็ตาม บาดแผลของนายเป็นยังไงบ้างล่ะ อดุลถามอย่างเป็นห่วงเพื่อนรักเพื่อนร่วมผจญภัยปราณส่ายหน้าอย่างไม่ยี่ระกล่าวออกมาเบาๆ ไม่เป็นไรมากแค่นี้ยังเล็กน้อยแต่ที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่าบาดแผลของฉันก็คือรถที่เป็นอะไรมากหรือเปล่ายังไม่รู้ อดุลน่าเสียทันทีเมื่อนึกถึงสภาพของพาหนะของพวกเขาที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อครู่หากรถไม่สามารถใช้งานได้นั่นละงานใหญ่เลยทีเดียว งั้นเราลงไปตรวจดูอาการของยานเกราะกันหน่อยดีกว่าหากมันชำรุดจะได้ซ่อมแซมซะเลยให้เสร็จก่อนเช้าจะได้เดินทางออกไปจากป่าพิสดารแห่งนี้สักที ปราณพยักหน้ารับอย่างเห็นด้วยอดุลจึงหันร่างกลับเพื่อเปิดประตูทางด้านข้างของตนเองแต่ก็ต้องชะงักค้างเมื่อฝ่ามือของปราณวางกดลงที่ไหล่และก็รั้งเอาไว้ก่อน อะไรวะปราณ อดุลหันมาถามอย่างสงสัยต่อพฤติกรรมของเพื่อนร่วมเป็นร่วมตายปราณเอ่ยออกมาน้ำเสียงต่ำแต่หนักแน่นนายอย่าเพิ่งลงลองมองสำรวจไปรอบๆบริเวณให้ดีห่างจากที่เราอยู่สักประมาณ 5-6 เมตรนายเห็นสิ่งผิดปกติอะไรไหม อดุลปฏิบัติตามอย่างว่าง่ายกราดสายตาเพ่งพิจารณาไปจนทั่ว หลังจากนั้นในตาพลันก็เหลือกโพลงอย่างตื่นตะลึง เงาดำตะคุ่มหลายสิบเงาค่อยๆแหวกไพรพงหญ้าคืบคลานเข้ามาหาปราณกับอดุลที่อยู่ในรถอย่างช้าๆแต่ละเงาร่างปรากฏดวงตาเรียวสองดวงสีแดงกล่ำอย่างแปลกประหลาดพิสดารคนทั้งสองอุปทานไปกันเองว่าในตาสีแดงกล่ำเหล่านั้นจ้องเขม็งมองมายังพวกเขาทั้งสองอย่างประสงค์ร้าย ให้ตายเหอะเงาเหล่านั้นคือฝูงจระเข้หลายสิบตัวเราถูกพวกจระเข้เถื่อนเหล่านี้ล้อมเอาไว้แล้วหรือนี่ อดุลแหกปากร่ำร้องออกมาอย่างแตกตื่นขวัญผวา ปราณก็เกิดอาการตระหนกไม่ได้ต่างกันเหงื่อการหลั่งไหลพรั่งพรู สาบานได้ว่าตั้งแต่เข้าป่าไปจนภัยมาหลายป่าหลายครั้งไม่เคยเผชิญหน้ากับเหตุการณ์แตกตื่นพิกลผิดธรรมชาติเช่นนี้มาก่อน ปราณรีบระงับขวัญอันแตกตื่นกระชากลูกเลื่อนบรรจุกระสุนเข้ารางเพลิงจนเต็มอัตราเตรียมพร้อมรับศึกหนักอีกหนอดุลเห็นเช่นนั้นจึงรีบตรวจสอบกระสุนในแมกกาซีนของตนพลางอัดกระสุนจนเต็มที่เช่นกัน สงสัยว่ามันจะแห่กันมาทั้งฝูงหมดทั้งลำน้ำเลยละวะปราณรำพันออกมานึกคำนวณอยู่ในใจว่าฝูงจระเข้ที่ล้อมเขาสองคนอยู่นั้นจะมีสักกี่ตัว20หรือ30ตัวกันแน่ พวกมันรู้ได้ยังไงว่าพวกเราอยู่ตรงนี้อดุลเอ่ยปากออกมาลอยๆปราณตอบออกมาอย่างคาดคะเนมันอาจจะขึ้นมานอนกันเกลื่อนอยู่แถวนี้ก่อนแล้วก็เป็นไปได้พอเห็นเหตุการณ์ที่พวกเราต่อสู้กับพวกมัน3ตัวจึงคืบคลานเข้ามาหาพวกเราที่มันคิดว่าน่าจะเป็นเหยื่อไม่น่าจะเป็นไปได้นะสัญชาตญาณของไอ้พวกเนี้ยมันจะขึ้นมาพึ่งแดดในตอนสายแต่นี่มันกลางคืนมันผิดปกติ อดุลค้านออกมาตามที่ตนเคยรับชมสารคดีเกี่ยวกับจระเข้และยังเคยได้ศึกษาพฤติกรรมของพวกมันมาบ้าง ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าสัตว์ต่างๆในป่าแห่งนี้มีพฤติกรรมผิดแผกแตกต่างไปจากธรรมชาติดั้งเดิมของพวกมันเช่นฝูงหนูผีและก็เหล่าจระเข้ฝูงนี้ และยังไม่รู้ว่าป่านี้ยังมีสัตว์อีกกี่สายพันธุ์ที่มีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป ปราณกล่าวออกมาอย่างวิเคราะห์ตามเหตุการณ์ที่เผชิญมาทั้งหมดซึ่งก็มีความเป็นไปได้อย่างมาก เอายังไงดีปราณพวกมันใกล้เข้ามาแล้ว อดุลครวญครางออกมาเสียงสั่นพร่าเมื่อเห็นฝูงสัตว์เลื้อยคลานสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์คืบคลานเข้ามาห่างจากพวกตนไม่ถึง10 เมตร จระเข้ร่วม10ตัวที่ปรากฏออกมาเป็นแนวหน้ามีขนาดไม่ต่ำกว่า3 วาสักตัวอย่างน้อยๆก็เท่าที่เห็นในเวลานี้ยังไม่มีตัวใดที่ร่างของมันจะมีขนาดย่อมไปกว่า3ตัวที่พวกเขาจัดการสยบไปเมื่อครู่ ตกลงจะหนีหรือว่าจะหลบกันอยู่ในรถอดุลกระชากเสียงออกมาปราณกล่าวออกมาเสียงเร็วรัว รถคันนี้ไม่เหมาะที่จะเป็นเกราะป้องกันภัยได้อีกแล้วกระจกหน้ากระจกข้างแตกละเอียดเป็นช่องกว้างขนาดนั้นหากมันพุ่งพรวดเข้ามาก็ฆ่าพวกเราไปกินได้ง่ายๆหรือไม่ก็ พวกมันมากันเป็นฝูงหลายสิบตัวอีกทั้งตัวใหญ่โตมโหฬารหากมันรวมตัวกันคว่ำรถสำเร็จก็ลากพวกเราออกไปกินได้เหมือนกัน แล้วจะเอายังไงก็รีบบอกมาเร็วพอนักวิชาการวางแผนวิเคราะห์อยู่นั่นแหละเห็นไหมเห็นไหมมันใกล้เข้ามาแล้ว อดุลเร่งเร้าอย่างร้อนรนเมื่อเห็นจระเข้เถื่อนที่เขาเรียกเมื่อครู่สี่ตัวย่างกรายเข้ามาจนแทบจะถึงรถอยู่รอมรอบหนีสิวะถามได้จะอยู่รอไปทัศนาจรในท้องของพวกมันหรือยังไงเร็วรีบเก็บข้าวของที่จำเป็นแล้วรีบไปเร็วเข้า ปราณละล่ำละลักออกมาพลางรีบเก็บสัมภาระที่จำเป็นยัดใส่เป้สะพายหลังซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนักเพราะส่วนมากถูกบรรจุเอาไว้ในเป้อยู่ก่อนแล้ว อดุลรีบทำตามทันควันจากนั้นก็รีบเพ่นผลติดตามปราณออกไปจากรถอย่างรวดเร็วปราณออกวิ่งนำตรงไปที่เนินบริเวณที่รถของตนเสียหลักพุ่งลงมาเพราะคาดการว่าหากยิ่งวิ่งหลบขึ้นที่สูงฝูงจระเข้กระหายเลือดฝูงนี้ก็ยิ่งจะติดตามยากเย็นยิ่งขึ้น เขาออกวิ่งโดยมีร่างของอดุลไล่ติดตามมาอย่างกระชั้นชิดพลางหันไปเหนี่ยวไกปลดปล่อยกระสุนปืนลูกซองออกไปเป็นระยะเพื่อสกัดกั้นยับยั้งเหล่าจระเข้ที่ไล่ติดตามมาอย่างไม่ลดละตูมตูมตูม ทุกนัดที่ส่งออกไปจากปลายกระบอกปืนหนึ่งนัดต่อหนึ่งร่างจระเข้ตัวไหนที่ถูกกระสุนพุ่งเจาะที่ส่วนหัวมีอันต้องสะดุ้งชะงักค้างสิ้นชีพส่วนตัวไหนที่หลุดพ้นจากวิถีกระสุนก็ยังวิ่งตุบตับอุ้ยอ้ายติดตามมาอย่างไม่ลดละ เหล่าจระเข้ที่ติดตามมาทางด้านหลังขบวนเมื่อเห็นซากจระเข้ตัวที่ล้มตายต่างพากันรุมทึ้งขบกัดคาบดึงแย่งกันกัดกินซากเพื่อนร่วมสายพันธุ์เดียวกันอย่างดุร้ายหิวโหยเมื่อปราณและอดุลหันไปเห็นยังรู้สึกกระอักกระอ่วนพิกล ตุ้มตุ้ม อีกสองนัดที่ปราณลั่นไกออกไปปลิดชีพจระเข้ยักษ์มฤตยูแห่งสายน้ำอีกสองตัวแต่เขาต้องรีบสะบัดปืนลูกซองเหวี่ยงไปทางด้านหลังเพื่อใช้สายสะพายคล้องไหล่เอาไว้เนื่องจากยิงจนกระสุนหมดรังเพลิงและไม่มีช่วงเวลาเพียงพอที่จะบรรจุกระสุนชุดใหม่จากนั้นจึงกระชากลูกโม่.375 สมิธแอนด์เวสสันออกมากระชับในมือเฮ้ยระวังหน่อยสิวะกระสุนเฉียดหัวฉันไปนิดเดียวโอ้ยเกือบตายแล้วไหมล่ะอดุลสะดุ้งโหยงร้องอุทานออกมาเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายที่ปราณยิงออกมานั้นเฉียดผ่านร่างของเขาห่างไม่ถึงศอกไม่โดนนายหรอกหน้าฉันเล็งทุกนัดอย่าทำให้ขวัญอ่อนไปหน่อยเลยปราณสวนกลับมาทันควันแต่ยังไม่ลดฝีเท้า และเมื่อวิ่งต่อไปได้อีกไม่นานก็ต้องหยุดยั้งลงอย่างกระทันหันอดุลร้างร่างหยุดตามจนแทบจะล้มคว่ำรีบไปสิว่าปราณหยุดทำไม อดุลถามออกมาอย่างแปลกใจปราณพยักหน้าไปทางเบื้องหน้าเป็นสัญญาณให้เขามองดูเอง เฮ้ยข้างหน้าก็มีพวกมันดักรออยู่อีกเลยนี่ทำไงดีวะ อดุลคร่ำครวญออกมาเมื่อเห็นว่าทางเบื้องหน้าปรากฏร่างของมัจจุราชแห่งสายน้ำดักรอเขาอยู่อีกร่วม10 กว่าตัวและทุกตัวกำลังรุมล้อมเป็นแนวด่านหน้าตรงเข้ามาอย่างประสงค์ร้ายทั้งปราณและอดุลต่างตกอยู่ในวงล้อมของฝูงจระเข้ยักษ์ที่มีมากมายหลายสิบตัว กระสุนของพวกเราเอามันไม่อยู่แน่ๆพวกมันมีกันมากเหลือเกินปราณประเมินสถานการณ์ออกมาแต่อดุลไม่สนใจสิ่งใดอีกเมื่อเห็นจระเข้ที่ดักอยู่ทางด้านหน้าและติดตามมาทางด้านหลังบีบกระชับรุมล้อมเข้ามาห่างจากร่างของเขาไม่ถึง10 เมตรเปรี้ยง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  ปืนพกสั้นบาเรตต้าในมือของอดุลแจกจ่ายกระสุนออกไปจนหมดแมกกาซีนฝังไปที่ร่างของเหล่าจระเข้เถื่อนอย่างแม่นยำนัดไหนที่เจาะเข้าส่วนหัวที่จุดสำคัญก็หยุดยั้งมันได้เป็นผลสำเร็จแต่นัดไหนที่พลาดเป้าหมายก็ไม่ส่งผลต่อความเคลื่อนไหวที่คลุ้มคลั่งหิวโหยของพวกมันเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงปราณปล่อยกระสุนจากลูกโม่ออกไปบ้างจนหมดโม่แต่ก็ยังหยุดยั้งลงได้เพียงแค่3ตัวคนทั้งสองหันหลังชนกันเร่งบรรจุกระสุนอย่างเร่งรีบโดยจิตใจเต้นระทึกหวาดหวั่น ความตายกำลังคืบคลานเข้ามาแล้ว โคตรน่าสมเพชเลยวะหากต้องมาตายเพราะถูกจระเข้กัดกินร่างกายเป็นเหยื่อของมันฉันไม่อยากจะตายว่ะปราณฉันยังอยากจะเดินทางล่าสิงโตตามที่ฝันไว้ยังไม่อยากจะตายโว้ยอดุลพร่ำรำพันออกมาอย่างหวาดกลัวต่อวาระสุดท้ายปราณยังนิ่งเงียบแต่เหงื่อการแตกพลั่กมือเท้าสั่นเทาไปหมด ทางด้านข้างห่างออกไปประมาณ5 เมตรเป็นเนินสูงลาดเอียงประมาณ45 องศามีต้นไม้ใหญ่น้อยยืนต้นเรียงรายปรากฏเป็นภูเขาขนาดย่อมลูกนึงที่ยังคาดคะเนความสูงไม่ได้เนื่องจากความมืดยามรัตติกาลที่แผ่ปกคลุม บัดนี้บนภูเขาขนาดย่อมสูงขึ้นไปราว10 กว่าเมตรปรากฏร่างร่างหนึ่งยืนอยู่ในเงามืดแต่ในคราคับขันอดุลกับปราณยังได้ยินเสียงของเงาร่างนั้นร่ำร้องตะโกนก้องมา คุณอดุลคุณปราณหนีขึ้นมาทางนี้เร็ว แม้จะเคลือบแคลงสงสัยต่อการปรากฏตัวอย่างกระทันหันแต่หนุ่มใหญ่ทั้งสองก็จดจำเสียงที่กูเรียกนั้นได้อย่างแม่นยำพลางอุทานออกมาอย่างดีใจรักคนประหลาดใจ พลานเที่ยง